กรรมอันเป็นสมบัติแห่งสัตว์โลกทั้งหลายกายซ้อนซามซากนำเจเป็นวัตตะกรรมอันใดทำแล้วไม่เดือดร้อนในภายหลังกรรมนั้นเป็นกรรมดีเป็นกรรมที่สัพพบุรุษชื่นชมยกย่อง กรรมอันใดทำแล้วเดือดร้อนอายลังกรรมนั้นเป็นกรรมชั่วเป็นของเผ็ดร้อนมีทุกข์มากกรรมอันใดไปสู่มรคฮีโรความดับทุกข์กรรมนั้น